หลายคนเคยบอกไม่มีใครรู้อนาคตตัวเองว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เชื่อไหมว่าโลกรู้อนาคตของพวกคุณ สภาพอากาศที่แปรปรวน ภัยพิบัติที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวัน ผลกระทบต่อระบบสุขภาพ ผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจ ปัญหาทั้งหมดนี้ล้วนมาจากฝีมือมนุษย์ที่ทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศเพิ่มสูงขึ้น สาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อนที่เรากำลังเผชิญอยู่ ที่ทุกประเทศทั่วโลกต่างให้ความสำคัญและร่วมหาแนวทางการแก้ไข เราสามารถออกแบบโลกใบนี้ได้ด้วยมือเรา World We Design ลด ละ เลิก พฤติกรรมที่ทำร้ายโลก ในการแก้ปัญหาเพื่อโลกใบนี้ ในเวทีโลกได้กำหนดเป้าหมายร่วมกันในการยุติการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในปี 2030 และควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้เกิน 1.5 องศาเซลเซียส ขณะที่ประเทศไทยได้แสดงเจตจำนงในเวทีการประชุมด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ COP26 โดยมีแผนการดำเนินงานเพื่อก้าวไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ในปี 2050 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2065 เช่นกัน